สวัสดีค่ะ แม่น้องอุลตร้าค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกับน้องอุลตร้า ที่เขาว่าชื่อเล่นจริงๆแล้วไม่ใช่อุลตร้า คืออุนจิมันจริงเหมือนข่าวลือไหมคะ ใช่ไหมคะ เอาค่อยๆพูดค่อยๆจาค่ะ <laughs> พูดภาษาอะไรคะ ไหนลองร้องไห้สิคะนางเอกละคร
ไม่ได้ลงแต่ไม่
โอ้ยน้ำตาไม่ยังพูดใต้ได้แล้วค่ะนางเก่งมากเลยอ่าไหนสิคะพูดอีกสิคะ
ไปเที่ยวไหม
ไปเที่ยวไหมโอ้อะไรอีกคะพูดอะไรได้คะ
นอนอีกไหม
เอาให้นอนกันแล้วแสดงว่าคลิปนี้คงต้องจบแค่นี้แล้วล่ะค่ะ โอเค คุณนายกันลาตรีสวัสดิ์ค่ะ สบายดี